พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดียามเช้าค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 10 กันยายน 2563 ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะ ถ้าชอบคลิปของนุ้ยนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปพยากรณ์อากาศของนุ้ยและเป็นกำลังใจให้นุ้ยค่ะ คอมเมนต์เข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศว่าจังหวัดของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะและอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดอะไรอำเภออะไรเขียนมาบอกได้เลยค่ะนุ้ยพยายามปักหมุดให้ตามคำขอทุกวันนะคะถ้าวันไหนไม่ปักก็วันนั้นนุ้ยยุ่งจริงๆแล้วก็ต้องขอโทษเพื่อนๆไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ตอนนี้นะคะพยากรณ์อากาศอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในระยะนี้นะคะ พยากรณ์อากาศแต่ละภาคค่ะภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านและแพร่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส จังหวัดลำปางนะคะอำเภอเมืองและอำเภอเถิน ฝนโปรยช่วงเช้าถึงเที่ยงค่ะ จังหวัดสุโขทัยอำเภอคีรีมาศและอำเภอเมืองนะคะฝนเล็กน้อยทั้งวันค่ะ อำเภอสวรรคโลกฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นค่ะ อำเภอศรีสัชนาลัยฝนเล็กน้อยช่วงเช้าถึงเที่ยงนะคะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือช่วง6โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นและนครราชสีมาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส จังหวัดขอนแก่นนะคะอำเภอชุมแพ ฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ อำเภอเมืองฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึง 6 โมงเย็นนะคะและฝนเล็กน้อยช่วง 6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ อำเภอพลฝนหนักและเบาสลับกันไปนะคะช่วงเที่ยงถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะอำเภอกระนวน ฝนปรอยช่วงเที่ยงถึงเที่ยงคืนค่ะ จังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองฝนหนักช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ส่วนที่อำเภอโนนนารายนะคะฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะอำเภอเดิมบางนางบวชฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะและฝนหนักช่วง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ อำเภอเมืองและอำเภอสามชุกฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึงเที่ยงคืนค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ จังหวัดระยองนะคะ อำเภอบ้านฉางฝนเล็กน้อยช่วงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะอำเภอแกลงฝนเล็กน้อยและหนักสลับกันไปนะคะช่วงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นอำเภอเมืองฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ จังหวัดชุมพรนะคะ อำเภอเมืองฝนเล็กน้อยและหนักสลับกันไปนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ อำเภอหลังสวนฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็น อำเภอปะทิวฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอดอนสักฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นอำเภอพุนพินอำเภอเมืองก็เช่นเดียวกันนะคะฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นค่ะ อำเภอเวียงสาฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นและฝนเล็กน้อยช่วง6โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ จังหวัดภูเก็ตอำเภอกระทู้นะคะฝนทั้งวัน ทั้งหนักและเบาสลับกันไปค่ะอำเภอเมืองฝนหนักเกือบทั้งวันค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส จังหวัดนนทบุรีนะคะอำเภอบางบัวทองฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นค่ะ อำเภอบางกรวยและอำเภอบางใหญ่ฝนเล็กน้อยนะคะช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นและอำเภอเมืองฝนหนักช่วงบ่าย3ถึง6โมงเย็นค่ะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 10 กันยายน 2563 พบกับนุ้ย Have a Nui's Day ในพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย